สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับผมมาสิแตกแดกฮาครับผมกับอูช่างเป็ดเด้อมื้อนี้ย่างซีนครับผมหลังจากเลิกการเลิกงานนะครับเนาะ ย่างซีนนะครับนี่ครับย่างซีนนะครับ ซีนก็บ่แม่นซีนหยังซีนซีนงัวซีนควายเฮานี่แหละครับผมโอ้ยซีนติดมันยังดีเหมือนครับเด้ออ่าหลังจากเลิกการเลิกงานนะครับยังต่ออยู่คือเก่าแหละครับรถยกนะครับผมเลิกงานจากการเฮ็ดรถยกกาผ้ามาสังสรรค์กันนะครับเนาะมากิน อ่าเนี่ยนะครับผม อย่างเนี่ยแซ่บๆนะครับเนาะเนาะอย่างเนี่ยแซ่บๆนะครับผู้ใดสิติดต่อเข้ามาด้านอ่ารถยกกาติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับเด้อนะ อ่าทางอูช่างเป็ดอ่ามื้อนี้มามามาครับย่างเนื้อนะครับผมย่างเนื้อโอ้ยหวานขมขนาดนะครับเด้อนี่นี่นี่ครับผมหลังจากเลิกการเลิกงานเฮากามาสังสรรค์กันจังซี่ซุมือซุเว้นนะครับเนาะ นะครับอ่าถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ อ่าถ่ายแต่รถหลายเดี๋ยวสิเบื่อนะครับผมถ่ายแต่รถยกหลายเดี๋ยวสิเบื่อนะครับเฮาเบิ่งก่อนว่าเฮากินอยู่จังไดนะครับเนาะกินง่ายนอนง่ายนะครับเนาะสำหรับอูช่างเป็ดเพิ่นนะครับเนาะ อ่านี่ครับผมอ่าอย่างเนื้อสดๆนะครับเนาะอย่างเนื้อสดๆเนื้อติดมันนะครับเนื้อติดมันติดไข่นะครับผมกินกับน้ำจิ้มอ่าแจ่วขมๆนะครับนี่น้ำจิ้มแจ่วขมๆนะครับเด้ออ่าแซ่บหลายหลายนะครับเนาะท่านผู้ใดอยากกินก็มาทางอูช่างเป็ดเด้อครับเด้อเอารถเข้ามานี่ยามมื้อแลงนี่รอสังสรรค์ได้อีกนะครับเนาะ เอามาลองเบิ่งจะค่ำเด้อมาลองจงจะค่ำโอ้ยแซ่บหลายเบิ่งเด้อ นี่ครับโอ้ยขมหลายเด้อครับเด้อขมหลาย อ่าอยากขมหลายก็คุยไซคุยไซเด้อครับเด้อ อืม อำลำอำลำ นะครับเนาะ นี่ผู้จัดการร้านนะครับเนาะผู้จัดการร้านเพิ่นก็กินน้ำเด้อครับเด้อผู้จัดการร้าน นอนบ่ตื่นแล้วกันยังกินน้ำดูเด้อครับเด้อ มาเด้อครับเด้อ แซ่บหลาย อืม
อืมมันไม่มีมัน
ครับเดี๋ยว ไหนมันยังไม่ได้ย่างเฮีย แซ่บหลายครับแซ่บหลายผู้ใดอยากอ่ะเข้ามากินกันได้เด้อครับเด้อโอ้ยมดแดงไฟก็กัดตีนกัดมือนะครับเนาะ
ต้องพูดแล้วน้ำมันนี่มันแล้วกัน
นี่ครับผม
หวยแล้วร้านอ่ะ
พญานอนนะครับเนาะพญานอนเฮานะครับนอนนอนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับนอนสองมื้อก็เห็นงานมื้อนี่ครับ นอนยาวเลยดีครับรับมองไหนนอนมองหันเด้อครับเด้อรับมองไหนนอนมองหัน <laughs> พอบ้านเฮา นะครับเนาะพอบ้านเฮาเอามือเฮาสิมาถ่ายรถยกให้เบิ่งนะครับเนาะมื้อนี้เฮามาอ่าถ่ายอ่าให้เบิ่งว่าหลังจากเลิกงานเลิกการเฮาอยู่กินจังไดนะครับเนาะเฮาก็อยู่กินจังซี่ล่ะซุมื้อซุเว้นเฮาเฮาก็สังสรรค์อยู่จังซี่ครับผมขี้เมาฮีฮ่ากันอยู่จังซี่ล่ะครับเนาะโอเคครับผมสวัสดีนะครับผม